กขอ ปรมัตถธรรม อันพระธรรมนำมาปรับเป็นกขอ เป็นหัวข้อแสดงธรรม นำศึกษา ว่ากอไก่ขันก้องร้องบอกมา ใครอย่ากล้ายึดอะไรไว้เป็นตน ขอไข่ข้องเวียนวัดอยู่อัตรา โมหนา ออกไม่ได้ดังให้ขัดสน ขอขวดใส่สุรา กายาคนใส่ของเมาเมาล้นกว่านั้นไป คอควายหมายถึงอวิชชา ขี่หรือฆ่ามันทั้งผอง จักผ่องใส คอคนอย่าสัปดนยื่นเข้าใน ห่วงโซ่ใหญ่สายกรรม ช้ำมิวาย คอระฆังวังเวงเสียงสำแดงสัจจะ เป็นปรมัตถ์แล้ววิมุตติเป็นจุดหมาย งองูงูอุปาทาน พานพันกายดังผีพรายยึดจับ ไว้กับทุกข์ จอจานเปรียบเหมือนกายใส่ธาตุขันธ์ ต้องคว่ำมันให้ว่างหาย กลายเป็นสุขชอชิงทิ้งจังหวะ อยู่กุ๊กกุ๊ก บอกว่าทุกทุกทีที่เกิดมาชอช้างร้องอย่างโกนจนาด มันไม่พลาดพลัดตกจากหน้าผา ซอโซ่ สายสงสาร ช่างมารยา ผูกแน่นหนาไม่แสดงแห่งเงื่อนปมชอเชอไม่พลั้งเผลอเข้าสู่ฌาน แล้วเกิดญาณเพราะปัญญามาผสม ยอผู้หญิง รู้จริงไม่โง่งม เป็นบัณฑิตมีถม เทียมผู้ชายดอชดาเลือนมาจากผมเซิง แสนยุ่งเหยิงคือกิเลส ฤทธิเดชร้าย ตอประตัก ปักหรือตีที่วัวควาย เหมือนขับไล่อวิชชานี้หน้าไป ถอฐานที่คงมั่นนั้นต้องมี ทุกคดีธรรมหรือโลกไม่โยกไว้ ทอมณโฑโสภาท่ากระไร ทั้งกายใจต้องโสภามาด้วยกัน ทอผู้เฒ่า ที่แท้ รู้จักโลก สุขหรือโศก รู้จักจริงทุกสิ่งสรร นอเนนคือหน่อสมณะอัน จะสร้างสรรค์ศาสนาสถาพร ดอเด็กใจยังเล็กยึดถือน้อยจึงไม่ค่อยทุกข์ใจหรือไทยทอน ตอเต่าเอาแต่จะกินนอนเหมือนคนเขลาเอาแต่ร่อนหาอารมณ์ ถอถุงนั้นบรรจุอนุสัย ถ่ายเทไว้ทุกครา อย่าหมักหมม ทอทหาร ของพระองค์ต้องระดมพลังถล่มกิเลสมลาย ร้ายศัตรู ทอธงนั่นธงชัยอรหันต์ มีธรรมขันธ์เป็นกองทัพขับเคี่ยวสู้ นอหนูนั้นพ้นภัยเพราะได้รู้ เหมือนเรารู้ใช้ธรรมกำบังตน บอใบไม้ใช้บังแดดได้เย็นฉ่ำ ใบพระธรรมบังกิเลสวิเศษผล ปอปลา น้ำถึงตา พาวิกล ไม่เคยยนเห็นน้ำ ดังทำเมิน ผอพึ่งพึงเปรียบคณะสงฆ์ ดำรงงานศาสนาน่าสรรเสริญ ฝอฝาถ้าปิดดีมีคุณเกิน เหมือนคนเจริญสติไว้คุ้มกายใจ พอพานมีไว้ใส่สิ่งสูงสุด กายมนุษย์ใส่ธรรมรส อันสดใส ฟอฟันนั่นเคี้ยวกัดตัดเยื่อใย ตัดอนุสัยได้ด้วยฟัน คือปัญญา พอสำเภาข้ามสมุทรสุดลึกล้ำ สำเภาธรรม ข้ามมหันต์ แห่งตัณหา มอม้าเหมือนกายาดีขี่ขับมา ตามมันค่าแปดองค์ตรงนิพพาน ยอยักษ์แปลว่าผู้เขาบูชา มักกลายมาเป็นยักษ์ผู้หักหาญ รอเรือเปรียบเหมือนกาย ไว้ใช้งาน ถ้าเรือรั่ว จะป่วยการงานใช้เรือลอลิง ที่แท้จริงมันหลอกเจ้า กิเลสเราก็หลอกเราเอามากเหลือ วอแหวนใส่นิ้วงาม ความเหลือเฟือถ้าใครเชื่อก็ทิ้งไปอย่าใส่เลย สอศาลาสร้างขึ้นมาบังแดดฝน ศาลาธรรมกำบังคนทั้งโลกเว้ย สอฤาษีแสวงหามาอย่างเคย ไม่หยุดเลยวิปัสสนา แก่กล้าจริง สอเสือซุ่มในสมถะวิปัสสนา จับได้มา ซึ่งมรรคผลพิมลยิ่ง หอหีบใส่สุญญตา อย่าชังชิง เพราะเป็นสิ่งเดียวเลิศเลือพันนนาลอจุลาถือกันว่าสิ่งสูงสุด คือวิมุตติจุดหมายมาตรแห่งศาสนา ออ่างนั้นเป็นแอ่งแห่งอาสวา ใช้ปัญญาทุบทลายอย่าให้รอ พอนกฮูกเห็นได้ในยามค่ำ ผู้มีธรรม เห็นถึงในหทัยหนอ หัวข้อธรรมนำมาวาง อย่างเพียงพอ เป็นกอขอ ปรมัตถธรรม นำไปตรอง